สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับแม่หมออีกแล้วนะคะ ในช่อง Tarot with mol นะคะ วันนี้แม่หมอกำลังจะมาทำนายความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 24 ตุลาคมจนถึง 22 พฤศจิกายนค่ะ แล้วถ้าท่านใดนะคะต้องการสนับสนุนแม่หมอสามารถใช้แอปพลิเคชันธนาคารของท่านสแกน QR Code ได้เลยนะคะ แม่หมอได้เปิด ไพ่ทำนายประจำสัปดาห์นี้ไว้ให้แล้วนะคะ ซึ่งก็คือ 5 ใบข้างบนนะคะ จะมีผลตั้งแต่วันที่ 18 จนถึงวันที่ 25 ธันวาคมค่ะ ส่วนข้างล่างนะคะก็คือไพ่ Clarify ของแต่ละใบค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตอนนี้ดูเหมือนว่า ชาวพิจิกนะกำลังรอคอยอะไรบางอย่าง ซึ่งสิ่งที่คุณรอคอยก็คือ ปาฏิหาริย์นั่นเองนะคะ คุณกำลังรอคอยปาฏิหาริย์อยู่นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณน่ะที่ผ่านมาคือคุณเป็นคนโง่นะที่ เหมือนว่า คุณรู้สึกว่าคุณโง่จริงๆนะคะ ที่คุณกลัวนะคะ กลัวว่า คนอื่นเนี่ยจะมาทำร้ายคุณนะคะ ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นประจำสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือ 2 ใบนี้ อันนี้คือ Main Energy คือคุณรู้สึกว่าคุณไม่เข้มแข็งพอที่จะผ่านปัญหาครั้งนี้ไปได้ ซึ่งปัญหาเนี้ยนะคะ ก็คือเกิดกับครอบครัวคุณนั่นเองนะคะ คือเหมือนว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย จะทำให้คุณมีปัญหากับครอบครัวนะคะ แล้วแน่นอนก็คือ ประจำสัปดาห์นี้เนี่ย คุณเลือกความสุขของครอบครัวมาก่อนความสุขของคุณเองนะคะ ก็ไม่มั่นใจว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นระหว่างครอบครัวคุณกับคู่รักของคุณ แต่ว่ามันทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะ ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปได้ คุณไม่เข้มแข็งพอนะคะ ดังนั้นเนี่ยเหมือนว่า ถ้าเกิดคุณได้รับข้อความจากคู่รักของคุณเนี่ย คือคุณจะไม่ตอบกลับนะคะ ตอนนี้คุณกำลังใช้สมองนะคะ มากกว่า หัวใจแล้วนะคะ คือ คุณกำลังคิดหนักมากเลยอะใช้ความคิดหนักมากนะคะ ว่าจะทำยังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ เมื่อตอนเด็กๆเนี่ย คือคุณก็ยังรู้สึกว่า อยากจะอยู่กับคนที่คุณรักเนี่ย ไปจนแก่เฒ่านะคะ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าคุณจะเห็นครอบครัวคุณสำคัญกว่า คุณเริ่มใช้สมองมากกว่าหัวใจตัวคุณเองแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกประจำสัปดาห์นี้ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่สัมพันธภาพ 5 ใบให้นะคะ ขอ Universe นะคะ บอกเรื่องราวความรักความสัมพันธ์กับของชาวพิจิกและคู่รักด้วยไพ่สัมพันธภาพ 5 ใบค่ะ ไปดูกันว่าตอนนี้คุณและเขานะคะ ความสัมพันธ์เป็นยังไงกันบ้างนะคะ บางทีคุณสองคนอาจจะต้องลองมองผ่าน อะไรที่เป็นข้อด้อยของแต่ละคนไปนะคะ แม่หมอให้ อันนี้เป็น ของคุณค่ะชาวพิจิกนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นของคู่รักของคุณนะคะ ทีนี้ ถ้าสมมุติว่าอันเนี้ยไม่ใช่ของคุณเนี่ย คือคุณก็สามารถสลับกันเองนะคะ เพราะว่าเรื่องราวเนี่ยมันสลับกันได้ระหว่างคุณกับคู่รักของคุณนะคะ คือคุณรู้สึกว่าคู่รักของคุณน่ะกำลังให้ความสำคัญกับคนอื่นนะคะ มากกว่าตัวคุณหรือว่า ให้ความสำคัญกับคนอื่นด้วยในขณะที่ให้ความสำคัญกับคุณนะคะ ยังไงก็ตามเนี่ยคือคุณน่ะก็ รู้สึกว่ากรณีที่1นะคะ ก็คือคุณรู้สึกว่าไม่ว่ายังไงก็ตามคือคุณอยากจะไปต่อนะคะ กรณีที่2ก็คือคุณอยากจะเลิกแล้ว คือคุณไม่ไหวแล้วนะคะ ทีนี้ สำหรับคู่รักของคุณน่ะ คือเขารู้สึกว่าเขาอะ มีทางเลือก หลายทางนะ ไม่ใช่แค่คุณเพียงคนเดียวนะคะ แต่ว่าถึงเขาจะมีทางเลือกหลายทางอะ แต่เขาก็ ขี้หึงมากเลยอะ คือ ก็ออกจะงงๆเหมือนกันนะ ขี้หึงขี้หวงนะคะ ทีนี้ไพ่ตรงกลางนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งสองคนเนี่ย ไพ่ออกมาบอกว่าจริงๆอะ คือคุณเนี่ย perfect สำหรับกันและกันนะ แต่ มีสิ่งหนึ่งนะคะที่ มันไม่โอเคนะคะ อย่างเช่น มีนิสัยบางอย่างอะที่ คู่รักของคุณเป็น แล้วคุณรู้สึกว่าไม่โอเคนะคะ หรือว่าความเป็นตัวตนอะไรของเขาบางอย่างที่ คุณไม่ชอบมากๆนะคะ ซึ่งทั้งสองคนมีความรู้สึกเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็ให้ระวังนิดนึงว่าอย่าใช้อีโก้นะคะ นำ ความรักในครั้งนี้ เพราะว่าคุณจะพังกันทั้งคู่นะคะ แล้วก็ บางท่านนะคะ อาจจะมีปัญหา ความสัมพันธ์นี้เกี่ยวกับเรื่อง การเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าการที่ เกี่ยวกับลูกของคนใดคนหนึ่งนะคะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าเกิดดูจากไพ่เนี่ยก็เป็นไปได้ว่าคู่รักของคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนต่างชาตินะ หรือว่ามีเชื้อชาติที่แตกต่างกันด้วยนะคะ แล้วอาจจะเป็นรักทางไกลได้ด้วยค่ะ ทีนี้แม่หมอนะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่คำแนะนำให้นะคะ 1ใบนะคะ ขอ Universe นะคะ ให้คำแนะนำนะคะ กับชาวพิจิกในรอบสัปดาห์นี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์1ใบค่ะ ได้อะไรเอ่ย เขาบอกว่า After sadness happiness and hope return นะคะ เขาบอกว่าหลังจากความโศกเศร้าแล้วเนี่ย ความสุขและความหวังจะกลับมาเนาะ ช่วงนี้จะเป็นอะไรที่แบบอยู่ในความ อารมณ์ขุ่นมัวนิดนึง บางคนอาจจะซึมเศร้าได้นะคะ ก็ ให้ดูแลสุขภาพกันดีๆด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็สำหรับชาวพิจิกนะคะ ถ้าท่านใดชื่นชอบการทำนายของแม่หมอก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยค่ะ แล้วเรากลับมาใหม่ในคลิปถัดๆไปนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ